ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อถนน Tanee กันค่ะ ถนน Tanee ในอดีตพื้นที่นี้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้ที่อพยพมาจากปัตตานีและมาลายู ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงเห็นว่าหัวเมืองมาลายูที่เคยเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาได้กระด้างกระเดื่องมาแต่ครั้งกรุงแตก จึงเห็นควรปราบปราม ศึกครั้งนั้นได้ต้อนเอาผู้คนจากหัวเมืองมาลายูมาเป็นจำนวนมาก และได้ควบคุมในฐานะเชลย โดยให้พักอาศัยอยู่เป็นหลักแหล่ง นอกจากนี้ยังได้นำเครื่องสรรพศาสตราวุธที่สำคัญของเมืองมาลายูกลับมาด้วย ซึ่งก็คือปืนใหญ่พญา Tanee ปัจจุบันปืนใหญ่พญา Tanee ได้ถูกเก็บรักษาไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ชมกันอยู่หน้ากระทรวงกลาโหม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ชุมชนแขก Tanee มาลายูได้ขยายที่อยู่อาศัยกว้างขึ้น ชาวบ้านจึงนิยมเรียกแถวนี้ว่าถนนบ้านแขก ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเรียกมาเป็นถนน Tanee ดังเช่นปัจจุบัน ระยะทางของถนน Tanee เริ่มต้นจากถนนจักรพงษ์ถึงถนนตะนาว และอยู่ระหว่างถนนไกลศรีกับถนนรามบุตรีอีกด้วย สถานที่ใกล้เคียงถนน Tanee เช่น วัดบวรนิเวศวิหาร และวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร เป็นต้น